อยากจะตอกย้ำนะครับถึงเรื่องราวที่จำเป็นต้องพูดจริงๆนะครับเป็นเรื่องราวของการวิจัยนะฮะของไลโอนะครับแน่นอนครับว่าล่าสุดได้มาแล้วนะฮะเป็นเอกสารเพื่อยืนยันการดำเนินงานวิจัยของสถาบัน Spin Control นะครับเอเชียนี่นะฮะคือหลายคนถามว่าเอ๊ะสถาบัน Spin Control เอเชียคืออะไรนะครับสถาบันแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่า แชมพูสระผมชั้นนำต่างๆนานาทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะครับจะใช้สถาบันแห่งนี้เนี่ยแหละครับเป็นตัวตรวจวิจัยนะครับว่าได้ผลยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะวันนี้นะครับไลโอได้รับการยืนยันออกมาแล้วนะครับจากสถาบัน Spin Control ครับผมอยากให้เห็นตรงนี้นะฮะนี่นะครับผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้น 88% เห็นไหมผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมลดการขาดหลุดร่วงนะฮะ 75% เห็นไหมครับผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรังแคลดน้อยลงนี่นะฮะ 96% ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมหนาและยาวเร็วขึ้น 100% เห็นไหมฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้วเส้นผมและหนังศีรษะมีความมันน้อยลง 100% ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 96% นี่นะครับแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ความชัดเจน ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้นลดผมขาดหลุดร่วงและผมหนาและยาวเร็วขึ้น นี่นะครับสำหรับผู้วิจัยก็นี่ฮะนี่นายฟาบริสเปแรง ผู้ดำเนินการวิจัยบริษัท Spin Control Asia จำกัด นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาบอกแบบนี้คืออยากให้มั่นใจนะครับว่าไลโอนั้นได้ผ่านการวิจัยจากสถาบันชั้นนำมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำหน่อยนะฮะอันนี้นะครับจากปกติแล้ว1เซตแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับก็มีทั้งแชมพูสระผมมีครีมนวดผมแล้วก็มี hair tonic นะครับทั้งเซตแบบนี้จากปกติแล้ว 3,370 บาทวันนี้เราขายแค่ 1,980 บาทนะครับได้เป็นแบบนี้ไป นะฮะเลยอยากแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับเราไม่อยากพูดอะไรมากมายเดี๋ยวจะกลายเป็น overclaim นะครับลองเอาไปใช้ดูเองกันแล้วกันนะครับ